เป็นไงวะ อืม ตำม่วงจะดักเสีย มันชวดเยอะละไปบุก ถึงแล้วปลานิลมันไปใต้พุ่นเลย
อืม
เดี๋ยวผมเดี๋ยวเวงว่าไล่ก็
ปลาน้อยก็หลายปลาโอ้
โอ้ลายปีกายนี่ปลามันได้ลูกได้
ครับ
เออ มันมันบ่ได้ได้มันได้ลูกตลอดได้เราบ่กลัวมันได้มันได้
คุณนะโอ้ ปลาบอนปลาบอน ในในแยงนี่มันหยังเฉพาะกระสังนี่บ่มีหยัง
ปลาดุกหั่น
อืม
เลี้ยงปลาดุกเอาไว้กิน
ปลาดุกมีหลายบ่
บ่แล้วยังฮอดดอกเศร้ากูตูนี่แหละ
หักหัก
มันบ่มีหัว
หักตัวใหญ่แม่นบ่
นะเอากินนี่นะ อยากคนก็เอาไปเจียว
โอ้
คอยกินล่ะบ่คอยกินดอก งูเลยงูเลย
โอ้ ดึงอะพวก
เที่ยง รอด จับแมงดา ปลาบึกก็มีได้นี่หกเจ็ดโตพุ่นเด้
ปลาบึกนะ
เออ
มันสิบ่
มันบุกินปลานี่
โอ้
ประมงเขาว่ามันบุกิน
บ่บ่กินปลานิลบ่กินปลานิลนำบ่
บ่มันบุกิน
จังย้านเงี่ยงติดปากมันบ่
ว่าทีที่ตู้ละบุ่มเลยทีมาโตว่า ตัวแบบใดเนาะว่า
อืม
ปลาปากนี่ใหญ่ไว เออ โอ้โจไปเจ้ตัวแหละ มันลอดใต้พ้นป่าเนาะคำน้ำลึกเนาะ ท่วมหัวไปเลย
อยู่อยู่ตรงกลางบ่ตรงหัวมันเลิก
อ้าท่วมหมดนี่คำเม็ดห้าสิบเนาะ สามปีนี่แหละสระนี่ไปจกนี่ ปีที่สามแล้วนี่
จ้างจ้างเขาจกแนวใดซ้ำนี่เบิดเบิดจักบาท
ห้าหมื่น
ฮะ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
อืม
จักมือเขาจก
สามมื้อ
แมคโครใหญ่ฮะหรือบ่
เออไม่โคร สามร้อย แรงพุ่น
โอ้แมคโครสามร้อยแล้วแล้วต้องใช้รถดำอยู่บ่หรือบ่ใช้
บ่
แมคโครเวียงขึ้นเลย
ลอดแล้วเขาจกแต่กลางเนี่ยออกนอกแล้วเขาก็ ยืนสองเทื่อรถหัน
โอ้ถอยออกไป
เออ ข้างละสองเทื่อ โอ้ยป่าอย่างนี้ก็ปากโบน อ่านี่เดี๋ยวปลาปังเออ
ผม ผมกะหากะขุดสระอยู่ลำปาง เขาจะเขาเขาจ้างขุดสระอยู่ลำปาง
ฮะ
เขาเบิด สี่สองแสนแล้ว
กูกูกูบ่ได้ อ๋อ ขาดมองไอ้เอ้ย ปลาบึกบ่ ปากเอาเลย
แต่ถ้าขึ้นจาก
มามาปนินน่ะ
ปลานิลได้และบ่ตัวนึง
เออเออท่านกู้ ขึ้นไปบ่จักดอก เอา มันน่ะ นี่ก็คือเอามันเลย
ปลานิลสิบตัว
ฮะ จับได้ปลาดึงแล้วมันลูดได้ ลูดเลยแล้วแล้วขึ้นเลยแหละมอง เฮ้ยเนื้อกันนักกระเบื้อ ขึ้นปุ๊บ มัดเอาก็ได้ ฮะ เออจมเลยปนินมี เออให้พอดีให้เวน
โอ้
จอจอ
โอ้รอบนี้ถือว่าสำเร็จ
มีปลา
อ๋อปลาสลามบ่นะ
โอ้ยปลานี่บ่ได้ ปลาจีนหวะ โอ้โอ้ยโอ้ยปลาบึกนี่
ปลาบึก
โอ้ยมันบ่ตายบ่ ไป บ่
เอาเอามันจุ่มลงน้ำบ่พอจุ่มลงน้ำไว้นะ
ไปเอาขึ้นเลย จมเลยจมหัวไอ้สลกจัก โอ้ยบืดไปโต้เวนไปอ่ะปูนเลย
ไปบ่
อ๋อนี่บึ้มบึ้ม
อีแต่ปลานิล
อ๋อนี่มัดก่อนเลย
อ้วน
มา อ๋อนี่อ่ะ
เอาปลา
ตัวนี้เกี่ยวมาหัน
โอเคครับ
ปลา
ขอบคุณมากครับ